ก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ BaoMong อีกแล้วเนาะ พบพ้อกันบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้BaoMongสิมาบอกพ่อแม่พี่น้อง อ่าท่านใดที่ กำลังสิปลูกมันสำปะหลังหรือว่าปลูกมันสำปะหลังอยู่ อ่าที่พี่น้องหลายๆคนที่ อ่าปลูกอยู่หรือว่ากำลังสิหาพันธุ์ใดมาปลูก อ่าพันธุ์นี้BaoMongบ่แนะนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่า มันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ อ่าเขาจะให้ผลผลิตหั้นต่ำแล้วก็ อ่าให้เปอร์เซ็นต์แป้งหั้นน้อยเนาะสำหรับสายพันธุ์นี้ อ่าก่อนอื่นมันสำปะหลังแปลงนี้ก็เป็นของอ่าข้างๆสวนBaoMongเนาะพี่น้อง BaoMongมาย่างมาเลาะเบิ่งก็เห็นก็เลยมา ถ่ายบอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนที่กำลังสิปลูกมันสำปะหลังแล้วก็หรือว่าปลูกอยู่ว่าบ่รู้ว่าพันธุ์ใด อ่าผลผลิตสูงผลผลิตต่ำBaoMongก็สิมาบอกต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้คือสวน อ่า ข้างๆสวนเนาะ แปลงข้างๆสวนBaoMong เดี๋ยวมงสิพาไปเบิ่งเด้อว่ามันสำปะหลัง พันธุ์นี้สิเป็นพันธุ์อิหยัง เขาปลูกแบบบ่ได้ยกร่องเนาะพี่น้องเขาปลูกแบบบ่ได้ยกร่อง ก็สิประมาณนี้แหละ จักงามจักขี้ร้ายก็มื้อนี้ก็บ่แม่นประเด็นของเราเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นของเราก็คือมันสำปะหลังสายพันธุ์นี้ อ่าสิเป็นสายพันธุ์อิหยังประเด็นของเรา เดี๋ยวBaoMongสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นสายพันธุ์อิหยัง ก็สิบ่หลายปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับสายพันธุ์นี้ แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องควรสิหยุดปลูกคัดต้นพันธุ์แล้วก็ อ่าเซาปลูกได้แล้วเนาะสายพันธุ์นี้ เขาสิเป็นสายพันธุ์อิหยังเดี๋ยวBaoMongสิบอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวBaoMongสิไปถ่ายให้เบิ่งก่อน ก็อยู่ทางหน้าBaoMongเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสำหรับสายพันธุ์นี้ อ่าเดี๋ยวBaoMongสิให้เบิ่งลักษณะคร่าวๆก่อน นี่คือลักษณะต้นของเขา อ่าจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ลักษณะก้านใบจะออก อ่า เขียวแล้วก็อมแดงหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับก้านใบ จะแตกงามแล้วก็ มีหมากอยู่หน่อยหนึ่ง ต้นก็จะตรง อันนี้คือลักษณะคร่าวๆ พี่น้อง ลักษณะต้นของเขา จะเลี้ยวยาวสูง อ่าสำหรับสายพันธุ์นี้เดี๋ยวBaoMongสิเฉลยได้เนาะ ก็คือเกษตรสีชมพูนะพี่น้องเอ้ยเกษตรสีชมพู ถ้าพี่น้องสังเกตต้นหรือว่าใบบ่ได้ ก็ให้พี่น้องสังเกตอ่าหัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าหัวเขาจะเป็นสีชมพูเนาะ สีชมพูหรือว่าสีออกแดงๆหน่อยหนึ่งหั้นแหละ นี่คือลักษณะหัวของเขา พี่น้องว่าผลผลิตต่ำบ่ อ่า BaoMong ให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเอาเองเนาะพี่น้อง เพราะว่านี่ก็เป็นเพียงแต่อ่า อ่าการแนะนำของ BaoMong อ่ามันขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็ ลองไปตัดสินใจลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเกษตรสีชมพูเนาะพี่น้อง นี่แหละผลผลิตเขาต่ำแนวนี้แหละ นี่เปลือกเขาจะออกสีชมพู ก็หัวก็บ่ยาวดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้อยู่ ความยาวก็นิ้วปลาย นิ้วปลายเนาะ บ่เปลือกของเขาจะออกสีชมพู นี่พี่น้อง เปลือกจะออกสีชมพูเนาะ เดี๋ยวบังแสงเดี๋ยวมงสิขยับให้เบิ่ง อ่า โอ้พี่น้องเห็นบ่ จะออกสีชมพูหน่อยหนึ่ง หัวเขา นี่แหละพี่น้องผลผลิตต่ำบ่ต้นก็สูงยาวเนาะสูง อ่าวิดหัว BaoMong พู้นแหละได้อยู่ประมาณเมตรแปดเมตรเก้า แต่ว่า BaoMong อยากให้พี่น้องเห็นนี่ มันอยากบังแสงจะออกสีชมพูแม่นบ่พี่น้องนี่คือเกษตรสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ ผลผลิตต่ำบ่พี่น้อง อ่าหัวสั้นๆเนาะ ก็สิทุลักทุเลแหน่เด้อหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเงาหนึ่งพี่น้อง พี่น้องลองไปตัดสินใจเบิ่งเด้อไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่คือต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สูงประมาณเมตรเจ็ดนี่แหละ ความ อ่าสมบูรณ์ของเขาก็ใหญ่สมบูรณ์เนาะ BaoMong บ่ได้มาขวดเบิ่งต้นน้อยดอก เอาขวดเบิ่งต้นใหญ่ นี่แหละพี่น้องลักษณะหัวของเขา ต้นนี้มีแต่สามหัวแต่ว่าขวดบ่หมด จะออกสีชมพูเนาะพี่น้อง หัวเขาจะออกแดงๆสีชมพู สำหรับพันธุ์นี้ก็คือเกษตรสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดหรือว่า อันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ อ่าแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเกษตรสีชมพูเนาะพี่น้อง คือลักษณะหัวของเขา และก็สีของลำต้น ถ้าพี่น้องสังเกตบ่ได้ก็ให้พี่น้องสังเกตตอนที่พี่น้องลก เปลือกของเขาจะเป็นสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นสีชมพูเนาะ นี่แหละพี่น้องสำหรับสายพันธุ์นี้คือ ที่BaoMongอยากมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าผลผลิตต่ำแล้วก็ อ่าเปอร์เซ็นต์แป้งหั้นต่ำเนาะ อ่าอยู่ไทยก็คือสิบ่มีดอกสำหรับสายพันธุ์นี้คือสิบ่มีดอก สิมีส่วนหลายก็ อยู่ลาวเนาะเพราะว่าพันธุ์อยู่ลาวเขาบ่ได้คัดสรรท่อนพันธุ์ อ่าบ่ได้คัดเลือกท่อนพันธุ์มาปลูกมีพันธุ์หยังก็ปลูกพันธุ์นั้น สิมีอยู่หลายแม่นอยู่ลาวสำหรับพันธุ์นี้ แต่กี้ BaoMong ก็มีอยู่ BaoMong ก็ อ่าได้ตัดถิ้มหมดแล้ว ก็เลยมาแชร์บอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่อยากปลูกมันมือใหม่หรือว่าท่านใดที่ปลูกอยู่มีสายพันธุ์นี้ก็ ควรเก็บไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong มาแชร์บอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมันหนึ่งสายพันธุ์ที่ควรสิหยุดปลูกได้แล้ว สำหรับพี่น้องท่านใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ ติชมหรือว่าแนะนำเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ BaoMong ก็ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม BaoMong แหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ BaoMong แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ BaoMong อ่า เฮ็ดคลิปดีๆหรือว่ามีสาระต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจสำหรับการรับชมและการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ